สวัสดีครับผมสวัสดี นะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ นี่น้ำทะเลแห้งอีกแล้วนะครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปหาหอยด้วยกันครับ นะครับมากับแม่บ้านอีกเช่นเคยครับ โอ้ หลายคนครับจอดรถอยู่ข้างบนนู่นเนาะเตรียมตัว จะมาหาโอ้ตัวนี้ก็ บริเวณนี้ก็จะเป็นพวก หอยนางรมนะครับ คนเขาเขี่ยหอย น่าจะเป็นหาหอยเสียบ นะครับ ไปเจอกัน นะครับไป หาด้วยกันวันนี้เช้าหน่อยครับตอนนี้เวลา2 โมง เป็นเวลา2 โมงกว่าๆนะครับที่เราลงมานะครับเดี๋ยวมาสายกว่านี้นะครับเดี๋ยวก็ ไม่ทัน ได้ยินไหมครับเสียงหอย เสียงหอยดังตับตับตับนะครับเพราะว่าน้ำมันขาดนะครับมันก็จะเก็บกักน้ำไว้นะครับกว่าน้ำจะขึ้นอากาศมันร้อนนะครับ น้ำแห้งมาก เจอยัง ขึ้นมาแล้วนี่ มันขึ้นมาซะ ยังไม่ตาย มันอยู่ผิวน้ำนะครับจิ้มอยู่ตรงนี้ นี่มันอยู่อย่างนี้นะครับน่าจะเป็นพวกปลาอะไรมาแทะนะครับ ตัวแรก ไป เอา ตายวะ นี่หอยตายครับนี่ พุ่งปิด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  น่าจะเป็นหอยมั้ง นี่ครับหอย มันพ่นน้ำนะครับปีดปีดปีดเพราะว่าน้ำกำลังจะลงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็แห้งนะครับ พอสายหน่อยมันก็จะแห้งแบบนู้นนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับเสียงปากหอยดีตับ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  เอาละครับได้เวลาสนุกกันแล้วครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่เลย พ่นน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยว ลองเคลียร์ดู มันพ่นน้ำ มองมาจาก เห็นมันพ่นน้ำขึ้นแถวๆนี้ครับ มันจะอยู่ไม่ลึกนะครับ นี่ครับ ที่มันพ่นน้ำครับ หอยหวานนะครับนี่เปลือกสวยนะครับเปลือกมันนะครับ นะครับ ทางนู้นหาทางน้ำไหลครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ปูม้านะครับ ลูกปูม้านี่ตรงหางช้อนนี่ นะครับ บริเวณนี้เจอตรงนี้ตัวหนึ่งนี่ครับ อยู่ใต้ซอกหิน นะครับ ตรงนี้ตัวหนึ่ง นี่ครับ ปูม้านะครับ ปูม้า นะครับ ปู นี่ครับ ตัวนู้น ตรงนี้ นี่ครับ นี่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  โอ้โหหลายตัวครับ มีหลายตัว นะครับ น้ำกำลัง นะครับ มีหลายตัวครับ น้ำกำลัง ลงนะครับ เรื่อยๆนะครับนู่นแม่บ้านไปนู่นแล้วครับ ไปครับ นี่ครับความอุดมสมบูรณ์นะครับของทะเล นะครับ ที่เราได้จากทะเลนะครับช่วยกันดูแลรักษานะครับ น้ำสะอาด นะครับ น้ำสะอาดปูปลาอะไรมันก็มากนะครับ นะครับ หากินก็ง่ายนะครับ นี่ช่วง ฤดูน้ำลงก็แบบนี้แหละครับ เนาะหากินง่ายๆนะครับ เจอตัวแล้วครับหอยคาง นี่ครับ หอย นะครับ หอยคางครับ เห็นปากมันไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาช้อนจิ้ม นี่ครับ หอยคางครับ นี่ อีกตัวนึง นะครับ ปูม้าครับ นี่ลูกปูม้า นะครับ นี่ ครับลูกปูม้า นะครับ เจอแล้วครับ งัดงัด อีกตัว เห็นไหม ต้องแหย่ลงลึกๆ ปากนี่ขาวๆ โอ้ ตัวใหญ่ด้วย อะ ไหน ใช่ปะ ใช่ หอยคาง ว้าว ตัวใหญ่ด้วย แป๊บเดียว นี่ครับ ปั๊บ นี่ โยก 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 โอ้ นี่ครับ ล้าง หอยคางตัวใหญ่นะครับ ค่อยๆ หาครับ บรรยากาศ หอยคางครับ นี่ครับ นี่ ครับ หาหอยกันครับ ไป เก็บกันไปเรื่อยๆ นะครับ เจอแล้วครับ นี่ตัวนึง หอยคาง น้ำใสค่อยๆ หาครับ คุบปากพอดีครับ นี่ครับ ตรงน้ำก็ขุ่นนะครับ น่าจะเป็นหอยจาวมั้งครับ ใช่จริงๆ ด้วย หอยจาวมะพร้าวนะครับ นะครับ น้องเขาจะกินดินกินทรายนะครับ ตรงไหนที่มีปลิงเขาเรียกว่าตรงนั้นอุดมสมบูรณ์นะครับ แร่ธาตุมันเยอะนะครับ น้ำสะอาดนะครับ นะครับ เขาถึงอยู่ได้นะครับ อยู่ตัวเดียวเหรอเราอ่ะ ปลิงยางครับ เขาเรียกปลิงยางนะครับ หดตัวครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ ไปครับ เต็มหมดแล้ว ไป เดี๋ยวเอาหอยไปทำกับข้าวกันครับ